สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ A-Level นะครับปี 65 ตอนนี้อยู่ที่ข้อที่ 37 แล้วนะครับเป็นเรื่องของไฟฟ้าเคมีนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่า พิจารณาข้อความสมการ redox และแผนภาพเซลล์ต่อไปนี้ กอไก่นะครับแช่โลหะ D ก็บอกมากอไก่ขอไข่ขอควายนะครับแล้วบอกว่าเซลล์กัลวานิกที่ประกอบด้วยแอโนดและแคโทดในข้อใดนะครับให้ค่าศักย์ไฟฟ้า <laughs> ทำไมศักย์ไฟฟ้าพิมพ์แบบนั้น <laughs> ต้องเป็นศักย์แบบนี้สิ ให้ค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์มากที่สุดนะครับและค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นี้มีค่าเท่าใด เราต้องไปดูข้อมูลก่อนครับว่าความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนนะครับของA ของ D ของ G แล้วก็ของ J นะครับใครชิงอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแย่กว่า เริ่มจากกอไก่ก่อนนะครับ E 0เซลล์เท่ากับ 0.4 โวลต์แสดงว่าตรงนี้เกิดเองได้เกิดได้เองนะครับ เป็นบวกนะเกิดเองได้ เกิดเองได้ ทีนี้เราต้องมาดูก่อนครับว่าใครรับใครจ่ายอิเล็กตรอนแช่โลหะ D ในสารละลาย A 2บวกและ E 0เซลล์มากกว่า 0 แสดงว่าปฏิกิริยานี้เกิดเองได้แสดงว่า A นะครับตัวนี้สามารถชิงอิเล็กตรอนจาก D ได้นะครับ แสดงว่า D ต้องจ่ายแสดงว่า 0.4 โวลต์ตรงนี้นะครับต้องหาได้จาก E 0ของ A 2บวก นะครับลบกับ E 0ของ D ทีนี้เวลาเราเขียนหาค่า E 0เซลล์เราจะเอา E 0 reduction มาลบกันเผอิญเห็น เหลือไปดูข้อขอไข่นะครับ D อยู่ในรูปไอออนจะเป็น D 2บวกขออนุญาตเขียนไป D 2บวกเลยแล้วกัน ก็เปรียบเทียบได้ตัวนี้นะครับแสดงว่า A มากกว่า D แน่นอนทีนี้นะครับข้อขอไข่แล้วก็เดี๋ยวบอกด้วยว่า A มากกว่า D โอเค ความสามารถในการชิงอิเล็กตรอน เป็น A มากกว่า D โอเค ขอไข่ D บวกกับ G 2บวกนะครับกลายเป็น G แล้วก็ D E 0เซลล์เป็นลบแสดงว่าเกิดเองไม่ได้ฮะ เกิดเองไม่ได้นั่นหมายความว่าตัวที่เข้าไปชิงอิเล็กตรอนเนี่ย ต้องมี E 0ต่ำกว่านะเพราะมันเกิดเองไม่ได้นะครับต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าต้องมีแบตเตอรี่ถึงจะเกิดได้ทีนี้ถามว่าตัวไหนเป็นตัวเข้าไปชิงนะครับก็จะเป็นตัวที่มีเลขออกซิเดชันลดลงนั่นเองเพราะชิงอิเล็กตรอนรับอิเล็กตรอนเข้าไปเลขออกซิเดชันต้องลดลงนะครับงั้น G ต้องเป็นตัวเข้าไปชิง แต่นี้เป็นตัวจ่ายแสดงว่า E 0เซลล์ลบ 0.6 ตรงนี้นะฮะ ต้องหาได้จาก E 0ของ G ลบ ค่า E 0เขียนไม่สวยเลยของ D 2บวก แต่ว่าความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนนะครับของ D ต้องมากกว่า G นะครับ เพราะมันเกิดเองไม่ได้นะครับ ทีนี้ข้อคอควาย ให้เป็นแผนภาพเซลล์มานะครับโดยค่า E 0เซลล์มีค่ามากกว่า 0 แสดงว่าเกิดเองได้ครับ เกิดเองได้แสดงว่าเป็นไปตามธรรมชาติแสดงว่าตัวที่ ได้รับอิเล็กตรอนได้ชิงอิเล็กตรอนเข้าไปนะครับมี E 0สูงกว่าแผนภาพเซลล์แบบนี้นะครับซ้ายมือเป็นสากลนะเป็นแอโนดขวาเป็นแคโทดเสมอ ขั้วแคโทด คือขั้วที่รับอิเล็กตรอนดังนั้น J รับอิเล็กตรอนฮะ ส่วน G ก็จ่ายอิเล็กตรอน ดังนั้นตัวที่มี E 0สูงกว่าก็ต้องเป็น J 0.5 โวลต์ตรงนี้จึงหาจาก E 0ของ J ลบ E 0ของ G นั่นเอง นะครับ ก็เปรียบเทียบความสามารถในการชิงอิเล็กตรอน J ก็สูงกว่า G โอเคนะครับแล้วเขาบอกว่า ถ้าเอา เซลล์กัลวานิกที่ประกอบด้วยแอโนดและแคโทดเซลล์กัลวานิก มาแล้วครับ แสดงว่าต้องเป็นเซลล์ที่เกิดเองได้เกิดได้เองนะครับ เกิดเองได้ แสดงว่า E 0ของแคโทด ต้องสูงกว่า E 0ของแอโนดหรือพูดง่ายๆตัวที่เป็นแคโทดต้องมีความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนที่ดีกว่าแน่นอนเดี๋ยวไปไล่ตัด choice กันก่อนนะครับ G แอโนดเป็น G แคโทดเป็น D ได้ไหมD มากกว่า G นะครับ D มากกว่า G แสดงว่า D เป็นแคโทดได้ G เป็นแอโนดได้1เข้าเกณฑ์อยู่ติดไว้ก่อน G กับ A G กับ A ใครจะสูงกว่า A สูงกว่า D D นะสูงกว่า G แสดงว่า A เป็นแคโทดได้ G เป็นแอโนดได้เข้าเกณฑ์ฮะ ส่วนข้อ3นี่ไม่ได้ละข้อ3นี่ไม่ถูกแล้วครับข้อ3ผิดนะเพราะ A มีความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนที่ดีกว่าจะเป็นเซลล์กัลวานิกมาได้ A ต้องเป็นแคโทด3ก็ผิดไป ส่วนข้อที่4ฮะ ความสามารถในการชิงอิเล็กตรอน ในสารละลาย A กับ J โอเค ทีนี้เราจะเทียบความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนทีนี้มันไม่มี A กับ J โดยตรงแต่มันมี A กับ D G กับ D แล้วก็ J กับ G J กับ G ครับผลต่าง อยู่ที่ 0.5 ถูกไหมฮะ J กับ G ผลต่างที่ 0.5 แต่ทีนี้ A กับ D จะต่างกันเท่าไหร่A กับ D ต่างกัน 0.4 อ๋อเอ้ยมัน J กับ G เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะทีนี้เราอยากจะหาผลต่างระหว่าง จะเทียบใช่ไหมว่า A กับ J ไหนมากกว่า เรารู้ E กับ G ละตอนนี้เรารู้ E กับ G มาร์กไว้ก่อน ข้อนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะเฉลยแป๊บเดียว อ่ะ เรารู้ว่า J มากกว่า G แต่เรารู้ว่า A มากกว่า G แน่นอนใช่ไหมครับ แต่เราอยากรู้ว่า A มากกว่า G เท่าไหร่ เราก็ต้องเอาสมการตัวนี้ฮะ ใช่ไหม ตรงนี้มัน A ลบ D อยากจะรู้ว่า A ลบ G เป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอา2อันนี้ลบกันครับ พอเอาลบกันปุ๊บก็จะได้ว่า E 0ของ A 2บวก ใช่ไหมจับลบกัน ก็จะกลายเป็นลบกับ E 0ของ G 2บวก ก็จะเท่ากับ 0.4 ลบกับลบ 0.6 ได้เท่ากับ 0.1 ฮะ แสดงว่าผลต่างระหว่าง A กับ G อ่ะ มันคือ 0.1 เอ้ย ไม่ใช่ 0.1 บวกเลขไงให้ผิดเนี่ย ต้องเป็น 1 สิ <laughs> ขออภัยฮะต้องเป็น 1 แสดงว่าผลต่างของ A กับ G มันมากระหว่าง J กับ G ก็เลยได้ว่าความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนนะครับของ A สูงกว่า J ด้วย เอาละ ดังนั้นข้อ 4 ก็ ผิด ไปด้วยนะครับ ผิดไปด้วย นะครับ แต่จริงๆตรงนี้ฮะเราจะเห็นว่าความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนของ G มันต่ำที่สุดละ ถูกไหมความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนของ G ต่ำที่สุดเลย และความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนของ A มากที่สุดละ แสดงว่าถ้าเราอยากได้ศักย์ไฟฟ้ามากที่สุด ก็ต้องเป็นตัวที่ชิงได้ดีที่สุด กับตัวที่ชิงได้แย่ที่สุด ก็ต้องเป็นคู่ A กับ G แน่นอนนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตัดข้อ 5 ทิ้ง1ข้อ ก็เลยตอบข้อ 2 ได้เลยครับ ข้อนี้ให้ศักย์สูงสุดแน่นอน นะครับ